ซึ่งวันนี้พี่บีต้องบอกเลยว่าเราพูดได้เลยว่าเราเป็นคอลลาเจนประจำบ้านเราด้วย
ค่ะ
คอลลาเจนประจำบ้านคำนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะมันต้องมีการพิสูจน์ว่าลองเคาะประตูบ้านเปิดประตูดูว่ามีจริงหรือเปล่าทีนี้พอเขาสุ่มเนี่ยมันมีแทบทุกบ้านเลยครับเราเลยพูดได้ตามกฎหมายว่าเป็นคอลลาเจนประจำบ้านของคนไทยนะฮะและที่สำคัญครับผู้หญิงคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ตอนนี้เนี่ยผมแทบจะโพสต์
นี่
Facebook เลยว่าผมก็ชอบใบเฟิร์นเหมือนกัน
เออประกาศเลย
ทำไมน้องนายบอกได้แล้วพี่เชนจะบอกไม่ได้นะฮะใบเฟิร์น
เออ
let it go นะครับก็คือเราเนี่ยจะทำให้กระป๋องทองนะครับกลายเป็นทุกที่มีแต่กระป๋องสีทองของอามาโดและเป็นที่หนึ่งใน
ในประเทศไทย
ประเทศไทยจริงๆนะฮะแต่วันนี้เนี่ยต้องให้พี่บีอธิบายหน่อยว่าโกคอลลาเจนสูตรใหม่ของเรามันดีกว่าสูตรเดิมยังไงครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเราเป็นการเก็บประสบการณ์ 3 ปีในการขายคอลลาเจนมานะคะทุกสูตรของอามาโดอยู่ในกระป๋องนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ใครกินกระป๋องทองไงที่บอกว่าเดินเหินได้สะดวกแบบนี้นะคะนี่อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครบอกฉันทาน
ออริจิ
silver อยู่เพราะว่าสูงวัยขึ้นมาหน่อย type 2 แบบนี้เข้าไปอยู่ในน้ำเลี้ยงข้อต่อข้อเข่าเลยแบบนี้ก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะหรือใครบอกว่าฉันเป็นสายแบบวิตามินซีไงเกาหลีอย่างเงี้ยตัวกระป๋องแดงที่เคยทานนะคะแล้วก็ผิวดีใช่ไหมก็อยู่ในนี้ด้วยและที่สำคัญใครที่ทานเป็นเม็ดเม็ดคอลลาเจนเม็ดมี ceramide ก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นรวมทุกศาสตร์เลยนอกจากนี้ที่สำคัญเลยมีไดเปปไทด์ค่ะตัวนี้เลย
ตัวใหม่เลยนะ ไดเปปไทด์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนธาตุ2นะครับซึ่งมันจะแตกตัวง่ายซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีในปี 2022 เนี่ยเป็นปีแรกของโลกนะครับแต่ทีนี้พอมันแตกตัวง่ายปุ๊บมันจะส่งผลทางผิวเพราะฉะนั้นกระป๋องนี้ไม่ใช่แค่กระดูกและข้อเดินเหินสะดวกแล้วแต่ผิวเนี่ยมันจะย้อนวัยเป็นวัยรุ่นด้วยนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอชงให้ดูเพราะว่าไดเปปไทด์เนี่ยถ้าใครพูดถึงนะครับสูตรนี้เอาจริงๆนะ test มาแทบจะทั่วโลกแล้วยังไงก็เหลืองยังไงก็เหม็นครับยังไงก็จะมีกลิ่นคาวครับแต่ว่าของเราเนี่ยยังคงเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวที่เราเนี่ยเหมาปลาทั้งทะเลเอาไว้นะครับคืออันนี้เราได้
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้สูตรนี้ที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีแป้งไม่มีคาร์โบไฮเดรตแล้วเป็นแบรนด์เดียวที่ตอนนี้เนี่ยพูดได้ตามกฎหมายเลยว่าไขมัน 0% fat ไม่เหลืองด้วยคือต้องบอกตรงๆพี่บีหลายคนเนี่ยนอกใจไปกินคอลลาเจนแบบว่าราคา
ว้าว ค่ะ
200-300 ต่อกระป๋องใช่ไหมซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจนที่ผสมไขมันปลาเข้าไปสงสารมากเลยคือล่าสุดเนี่ยผมมีเพื่อนเป็นหมอเขาก็บอกว่าคนเนี่ยเห็นหน้าคุณเชเลยแห่มากินคอลลาเจนกันแต่หลังๆเนี่ยมีผู้ป่วยเยอะขึ้นเขาบอกว่ากินคอลลาเจนแล้วกลายเป็นไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็กลายเป็นโรคหัวใจขึ้นมานะวันนี้ก็ขอรณรงค์กันหน่อยนะครับว่าการกินคอลลาเจนสำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องไขมันเนี่ยต้องระวังด้วยต้องดูกระป๋องที่เป็นไขมัน
ค่ะ เอ้า เอา
0% fat ด้วยไปดูผู้หญิงคนนี้ครับชื่อว่าคุณปู
ค่ะ
45 ปีคือคอนเซปต์ของโกคอลลาเจนเนี่ยไม่ใช่แค่ชงแล้วเดินเหินสะดวกแต่จากหน้าโทรมๆจากที่ผิวไม่ดีเนี่ยนะครับพอชงไปครับจะไปออกกำลังกายครับแล้วก็ไปวิ่งแล้วหน้าเนี่ยจะสดใสจนคนถามว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าแต่งหน้ารองพื้นติด้ง่ายนะครับหรือว่านี่แม้กระทั่งหน้าสดไปวิ่งเนี่ยก็หน้าสว่างอมชมพูแบบนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรผิวด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ครับอยากให้เน้นย้ำเลยว่าซื้อเถอะนะแล้วหลายคนคิดถึงนะจริงๆจะถ่ายรูปคุณพ่อมาให้ใหม่แล้วแต่ว่าคุณพ่อช่วงนี้นะครับก็
เฮ้ย โอ โอ้ ค่ะ อา
70 ปีแล้วนะครับเตรียมจะแซยิดอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะคุณพ่อครับเป็นเรียกได้ว่าเป็น Hall of Fame แล้วกันพี่บีตั้งแต่สูตรแรกแล้วสูตรแรกก็อยู่ในกระป๋องใหม่นี่นะป๊าป๊าเนี่ยแหละเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศหันมาดื่มคอลลาเจนกินคอลลาเจนนะครับแล้วก็ไปออกกำลังกายนะทั้งแกว่งแขนเอยวิดพื้นกระโดดโอ้โหนี่70อ่ะนะยังทำได้แบบ
ค่ะ ใช่